4 ปีเองหนูคุณแม่4 ปีตอนนี้หนู4 ปีบวช4 ปีแล้วนะ รู้ไป หมดแล้วมึงว่าหมดแล้วแต่ว่ายังไม่ยกจิตเลยไหม จิตผ่องใส แต่ใจยังไม่สะอาดมันไม่บอกว่าจิตผ่องใสแล้วแต่ใจยังไม่หมดไม่เกลี้ยง
อ๋อใช่
แต่ทำเป็นวิธีทำนี่ดีมากเลยอ่ะ ไม่จะบอกให้ใครฟังมันสบายไปสบายไปความทุกข์อ่ะที่เราเป็นทุกทุก ทุกอย่างผ่านเนี่ยทุกเนี้ยความทุกข์เรารู้อาการของมันแล้วถ้าเราเดินเดินจงกรมอยู่เนี่ยแม่สอนเนี่ย ปรากฏได้จริงๆนะแต่ว่าทุกยังไงยังไงอ๋อกรรมของกูกูทำเขามา กูใช้หนี้ยอมรับว่ากูใช้หนี้ยอมรับกรรม และกูจะไม่ทุกข์กับมึงแค่นี้ก็จบแล้วนี่ค่ะ
จ้ะ
หน้าที่ของมันนะคือ ความคิดแต่รู้แล้วมันคือหน้าที่ของมันอ่ะก็ต้องคิดคิดอย่างนั้นเลย เราก็รู้ทันมันแล้วมันเป็นธรรมชาติของมันมันคือลมหายใจของมันแม่ก็บอกว่านี่คือลมหายใจถ้าเราไม่คิดก็เราตายเห็นไหมคนตายไม่คิดเพราะจิตเขามาอยู่ในร่าง
อืม ตามที่พูดมาก็เท่ากับว่าหนูดำเนินมา รู้แล้วก็รู้ความเป็นไปนะคะ รู้ความเป็นไปของขันธ์ห้าค่ะของสังขารจิตตัวคิดตัวปรุงค่ะใช่ค่ะโมทนาบุญนะลูกนะ ใช่แล้วค่ะที่พูดมาเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าร่างกายเรามันก็คือร่างกายจริงๆเราเห็นขนาดนั้นก็คือความจริงด้วย ก็คิดดูด้วยว่าเวลาเราฝันอ่ะมันนอนอยู่มันไม่เพียงแต่มีแต่ลมหายใจเท่านั้นเองนอกนั้นมันไม่รู้เรื่องอะไรเลยอ่ะ จ้ะไม่รู้เรื่องอะไรใครจะมาทำอะไรก็ไม่รู้เรื่อง แม่ถึงเปรียบเทียบว่าอะไรนะหมอเขาจะผ่าตัดเราเขาถึงให้เราไม่รู้เรื่อง <laughs> ทำลายเซลล์ต่อมที่มันรับรู้ประสาทนะประสาทที่รับรู้เขาถึงผ่าตัดเราได้อันอาการของเราคล้ายๆอย่างนั้นค่ะที่จิตเวลามันไม่อยู่ในร่างเขาจะอะไรมาทำอะไรตอนนั้นนะ เขาจะมาตัดแขนตัดขาเราตอนนั้นน่ะมันไม่รู้จักเจ็บหรอกจนกว่าจิตมันจะกลับเข้ามาร่างมันนะคะ กลับมาเรามันก็ทีนี้เจ็บทรมาน เลือดออกมาหยุดทีนี้มันยอมตายแบบนี้ <laughs> มันต้องยอมมันต้องออกจากร่างเลยถ้าร่างเสียหายแต่มันอยากหนีไปเที่ยวอุปมาอุปไมยแบบนี้แม่ก็อุปมาอุปไมยมานานแล้วด้วยล่ะแบบนี้จ้ะ มันว่าโอ้มันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยจ้ะ หนูถึงเปรียบแต่หนูเปรียบเหมือนรีโมทป่ะนี่ หนูเปรียบว่าร่างจิตที่อยู่นั้นเหมือนรีโมทกดเมื่อไหร่จะทำอะไรมันก็ทำตามเราก็จริงๆถ้าเราจะไปเดินไปตรงเนี้ยหรือจะไปหยิบไปสักอย่างนึงเนี่ย ถ้าจิตใจมันต้องการนะจิต มันก็สั่งการ แล้วถ้าขาไม่เดินไปก็ไม่ได้เพราะใจกับจิตสั่งการ ดังนั้นนะขากับแขนมันจะเดินไปหยิบสิ่งนั้นไม่ได้มือมันจะหยิบสิ่งนั้นไม่ได้ถ้าใจกับจิตไม่สั่งการ จ้ะจิตกับใจสั่งการมันก็จะไปทำให้ ถ้าไม่สั่งไม่มีทางทำอยู่แล้วค่ะมันทำหนูถึงเปรียบเหมือนว่ารีโมท ส่วนว่ามันก็มันเป็นอะไรอะ เป็นกล่องอย่างหนึ่งอยู่ในร่างกายเราอะที่แล้วแต่กล่องนั้นมันจะสั่งอะไรอะ <laughs> กล่องรีโมทกล่อง บรรจุอะไรหนูไม่รู้ละบรรจุคือ คำสั่งอะ <laughs> แต่ที่จริงมันคือขันธ์ห้าจ้ะเขาแม่ได้ยินเมื่อเช้าแว่วๆไม่ใช่เหรอว่าหลวงพ่อพูดอะไรอะ ไปไงอะลำทับอะ ไปถึงไหน แล้วแม่ได้ยินหนูตอบว่า รู้ทันจิต หนูตอบแค่นี้แม่จำได้มันใช่ป่ะไม่รู้นะ รู้ทันจิต
ค่ะ
หนูตอบแค่นั้นใช่ไหมลูก ก็ไปว่าลำทับเราภาวนาไปถึงไหนปฏิบัติถึงไหนแล้วล่ะ
ค่ะ
แล้วหนูก็ตอบว่ารู้ทันจิตนะ
ค่ะ
ทีนี้ท่านถามต่อไหมลูกท่านถามต่อไหม
ค่ะ ไม่แค่นั้นแหละแกก็เดินรู้ตัวมึงเองแกก็เดินไปกุฏทีนี้แค่ตามกันนะ หนูก็
อ๋อ นี่แล้วทีนี้ถ้าเผลอเกิดท่านถามกลับมาอีกหรือว่าแม่ถามแทน <laughs> แม่ถามแทนหรอบ่านี่เสร็จแล้วโก จิโกตายแน่จิโกวาสนา <laughs> อันนี้เป็นการสอบไปในตัวก็ได้ว่าเพราะแม่ ฟังแล้วแม่ก็ไม่ได้สานต่อแต่ได้ยินหนูพูดแล้วก็โทรศัพท์ก็มีปัญหาไฟฟ้าติดต่อก็มีปัญหาแต่แม่จำได้อยู่ว่าหนูถูกหลวงพ่อถามนะจ๊ะ แล้วหนูก็ตอบหลวงพ่อแล้วแม่ก็เลยไม่ได้มีโอกาสได้ถามต่อว่า หลวงพ่อถามอะไรอีกไหมอย่างนี้จ้ะแล้วหลวงพ่อไม่ถามแล้วแม่ก็จะถามเองไป <laughs> ในเมื่อหนูบอกว่าหนูรู้ทันจิตและเรื่องรู้ทันจิตแล้วถ้ารู้ทันจิตรู้เรื่องอะไรเป็นต้นเช่น ถ้าท่านถามเป็นต้นว่าเช่นอะไรอย่างเงี้ย
เช่นสมมติว่าเราหมวกคณะอยู่ปัจจุบันก็เหมือนกันอยู่กับหมู่คณะคณะพูดมาเราพอใจ ไม่พอใจนี่เราอยากให้มีถ้าพอใจเราก็บอกว่าเนี่ยสิ่งที่เราได้อะไรมาที่เขาให้เราอ่ะเราอยู่เอาแค่อาศัยนะแต่เราไม่พอใจเกิดไม่พอใจเกลียดเขานี่ไม่ชอบใจที่พูดออกมานี่เราก็เอาเฮ้ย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  ให้มันลงห้ามให้มันลง เอาฟังอย่างเงี้ยพอใจไม่พอใจคือว่าโอ้ยินดีไม่ยินร้ายนี่แหละเนี่ยอยู่กับอย่างเงี้ยแต่ความคิดก็เหมือนกันความคิดที่เราเข้ามาในตัวเราอ่ะความคิดดีเราก็ เอาให้อาศัยคิดไม่ดีคิดเป็นทุกข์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 เราก็เอาทำเข้ามาตี เอาทำเข้ามาตียังไงเอามาแก้สมมติว่าเราทุกข์หนักบาปจากใจเราเกิดขึ้นเรารู้เลยว่าเอานี่กรรมนี้เราใช้นี่กรรมนี้ที่เกิดขึ้นกูทำมาเองแล้วบอกว่ายอมรับกรรมนี้แล้วกูจะไม่ทุกข์กับมึงสอนแล้วสอนอีกก็ทุกทุกทุกกรณี เพราะมันทุกอย่างก็เป็นลงอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดเลย นิจจังมันไม่เที่ยงมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงแต่ถ้าเราไปยึดตัวก็เป็นทุกข์อนัตตาคือมันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่ตัวคนไม่ใช่หญิงไม่ใช่ชายมันไม่มีอะไรเลยอ่ะอนัตตาแล้วก็บอกมันตรงเนี้ยสอนจิตสอนใจเราเมื่อเราสอนจิตสอนใจเราได้แล้วความทุกข์ก็หายไปก็มันมีแค่นี้แม่คือมันมีแต่อาการของมันมีอย่างละเอียดมันก็มาอีกมันสร้างขึ้นมาอีกกับหมู่คณะก็เหมือนกันอันนี้เรานี้ผ่านไปผ่านไปจนเราปล่อยได้ปล่อยได้จนมันสบายทีนี้ เราก็คิดว่าไม่ยินดีไม่ยินอย่าไปยินร้ายกับมัน เราพอใจไม่พอใจก็ไม่ให้ตรวจตลอดว่าตรวจจิตค่ะมันตรวจจิตทุกวัน โลภโกรธหลงก็ตรวจทุกวันเรายังโลภอยู่ไหมยังโกรธอยู่ไหมยังหลงอยู่อะไรอยู่เนี่ย ก็ตรวจอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะทำอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อนี่ถ้าสมมติหลวงพ่อถามแม่ก็เลยถามแทนท่านเฉยๆอ่ะ
เนี่ยค่ะถูกไหมคุณแม่หนูอธิบายกับคุณแม่นะ
จ้าว่าก็หนูรู้ทันความคิด ก็แล้วก็รู้แต่ว่ารู้ทันความคิดหรือรู้ทันจิตก็อันเดียวกันแหละเนาะหนูตอบว่ารู้ทันจิตหรือรู้ทันความคิดแม่ก็จำไม่ได้หรอกนะ
หนูพูดรู้ทันความคิดเพราะธรรมะมาสอนหนูไหม
โอเค
รู้ทันความคิดต่อไปอย่างนี้ที่หนูบอกไม่ว่าเนี่ยร่างกายหนูตอนหนูได้นะมันค่อยเห็นว่าร่างกายก็เปรียบเสมือนหุ่นยนต์อย่างนี้มันตอนแยกกายออกจาก
อ่า อ๋อ โอเค อืม อืม
ร่างกายเปรียบเหมือนหุ่นยนต์จิตเปรียบเสมือนรีโมทกดสั่ง มาเลย จะทำอะไรจิตเนี้ย ก็จะจิตสั่งมาเลยสั่งให้ทำนี่ก็บอกอย่างที่หนูบอกว่า อย่างนี้เพราะอะไรก็บอกในธรรมะหนูไหม
อ๋อโอเคถ้าเช่นนั้นถ้าหลวงพ่อถาม ก็ตอบได้ เผอิญหลวงพ่อไม่ถาม จ้ะ เออพอดีเผอิญแม่ถามเองแม่อยากรู้ว่าไปตอบท่านอย่างนั้นเดี๋ยวท่านถามกลับมาจะตอบท่านได้ยังไงเดี๋ยวก็เลยเช่นหนูก็อธิบายแล้วจ้ะ แล้วถ้าเผื่อเหตุ ถ้าเป็นทางชีวิตล่ะวันนี้ทางชีวิตตนเอง เกิดขึ้นในเรื่องชีวิตตัวเองเนี้ย เรื่องร้ายๆเรื่องโศกเศร้าเรื่องไม่น่าเป็นกับตัวเรากับครอบครัวเรากับลูกหลานเรากับ สามีเราลูกเราเนี่ย จะทำยังไงกับมันเนี่ย
นี่ก็ยกให้เป็นกรรมหมดเลยคุณแม่กรรมที่เรากรรมมุนาวติโลกุมเลยกรรมเป็นของคนทุกๆคนอ่ะกรรมเหมือนเราไปคิดกระทบกับเราถ้าเราไม่สบายใจอย่างนี้เราเสียใจไม่สบายใจเศร้าใจน้อยใจเราก็บอกว่านี่กรรมของกู
โอเค
กรรมของกูกูที่ทำเอาไว้อ่ะกูรับยอมรับกรรมเนี้ยใช้หนี้ใช้หนี้หมดเอาโหสิกรรมเป็นอโหสิกรรมถ้าลูกเป็นไม่สบายใจเราจะมาสบายแทนลูกก็ไม่ได้เพราะกรรมใครก็กรรมมันเราเข้าใจอย่างนี้ต่างคนต่างมาเพราะต่างคนต่างเป็นสมมุติหมดเลยเห็นแล้ว ลูกก็สมมุติผัวก็สมมุติ หลานก็สมมุติอะไรจะเกิดต้องปล่อยให้เกิดเป็นไปตามความจริงให้ได้รับความจริงก็คือธรรมะเลยเมื่อรับความจริงได้แล้วก็คลายทุกข์แค่นี้เราสอนให้เป็นรับความจริงให้ได้ยังไงก็ต้องรับให้ได้ความจริงนี้ที่เกิดขึ้นเพราะโลกนี้มันเป็นธรรมเราก็ธรรมชาติโลกก็ธรรมชาติ เราก็เป็นผู้แสดงตัวละครในโลกธรรมชาติให้เราแสดงใช่ไหมแล้วกรรมเนี่ยมันเป็นผู้กำกับเราเราจะทำยังไงกรรมก็กำกับอยู่แล้วแหละกำกับเรา จนเราจบตายลงเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยบนโลกนี้คือเราเป็นตัวละครสุดท้ายธรรมชาติให้เราแสดงแต่ว่าเนี่ยตัวละครเนี้ยเราคือเรา ธรรมชาติแสดงกรรมกำหนดเราอีกครั้งเราทำอะไรไม่ได้เลยคุณแม่ ทำไม่ได้จริงๆแต่เมื่อจะตายวันนี้เขาก็กำหนดสั่งวันมาแล้วก็วันตายสั่งไว้วันให้มาและสั่งวันเก็บเรียบร้อยแล้วเราจะไปทางไหนก็ไม่ได้เราก็สั่งมาแล้ว แต่ถ้าเป็นนักบวชคุณแม่ว่า เขาปิดตานะ มัจจุราชปิดตาไว้ ถ้าเรามีศีลมีสมาธิมีปัญญาเนี่ยมีศีลมีทานเนี่ยจะย่นชีวิตก็ไปอีกจะเลื่อนขั้นได้ไปอีกแทนที่เราจะตายจาก50ถูกไหม เพิ่มมัน70 80อีกจะได้ทำต่อเนื่องคือจะได้ไปบรรลุถึงนิพพานไม่ต้องมาเกิดอีกแล้ว โลกนี้โลกแห่งความทุกข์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 หันไปทางไหนก็ทุกข์ล้วนๆเลยอ่ะ มีแต่ทุกข์โลกนี้ถ้าคนเห็นผู้ใดเห็นทุกข์อ่ะผู้นั้นเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นพระพุทธเจ้า เอาคุณแม่เนี่ย บรรยายจากจิตจากใจนั้นนะจะถูกไม่ถูกคุณแม่สรุป
อ่า ถูกค่ะ ถูกแล้วแม่ขออนุโมทนาบุญ สมแล้วนี้หนูตอบคำถามแม่ใช่แล้ว แล้วก็ตอบ โจทย์ที่หลวงพ่อให้มา ทีนี้ถ้าเผื่อเราจะอธิบายสู่โลกฟัง อ่า ที่มันจะถอนได้ ที่มันแก้ทุกข์ได้เนี่ย เล่า เล่าอะไร เล่าอะไรนะแม่จะแม่หาอุปมาใหม่กันนะ เหตุที่เกิดอ่ะ เล่าเหตุที่เกิด เหตุร้ายๆนี่แหละเหตุที่เกิดเนี่ยแล้วทีนี้ เรา เมื่อกี้ว่าเราดับได้เราแก้ได้เราแทงใส่บัญชี ของโลกของกรรมของเวรของเขาสั่งมาแล้วเนี่ยแต่ทีนี้ถ้าเผื่อเขาอยากรู้ว่าทำอย่างไรเราถึงจะทำใจได้แบบนั้นน่ะนะแม่กลัวเขาถามแบบนี้นะเพราะเราต้องรอบคอบเนี่ยความหมายแม่ <laughs> ความหมายแม่นะลูก
เราต้องเข้าใจเราต้องเข้าใจขันธ์ห้าก่อนคุณแม่หนูว่านะหนูว่าต้องเข้าใจขันธ์ห้าได้ก่อน ก็ทำเหมือนถ้าเราจะจากเรียนจริงๆก็ใช้เวลาอีกคุณแม่ถ้ารู้กายแยกกายไม่หลงกายเนี่ยพอแยกกายแยกจิตได้ก็ต้องเข้าใจขันธ์ห้า ขันธ์ห้ามันรู้เลยว่ามันเป็น ทุกข์อยู่ที่ขันธ์ห้าเห็นไหมคือขันธ์ห้าก็คือจิตนี่แหละ ความคิดก็มันเพียงลมหายใจของจิตเรามันต้องมีตลอดจนเราตายความคิดนี้แต่เราเข้าใจมันแล้วเราก็ปล่อยวางว่าคือธรรมชาติเราก็ไม่ยินดียินร้ายกับมันทุกสิ่งที่เกิดขึ้นเราก็สอนมันใช้ซ้ายสัญญาสติ รู้ทันแล้วก็เอาปัญญามาตีสมมติเลขเหตุเกิดอะไรสมมติสมมติคนส่วนมากนะคนนะส่วนมากในคนทั่วไปมันจะทุกเรื่อง สมมติสามีไปมีคนใหม่อะไรนี่มันทุกข์มากทุกข์เห็นไหมแต่ถ้ามันเข้าใจจริงๆโอ้กรรมชาติก่อนกูเคยทำกับมันเช่นนี้อันนี้ก็กรรมที่กูทำมามันจะชดใช้ลงในจิตจิตนี้มันไม่ตายมันชดใช้เราเราก็กูใช้นี่กูใช้นี่แล้วยอมรับกับมัน ทุกๆกรณีทุกๆเรื่องอ่ะเราต้องถ้าเราเจ็บใจไม่สบายใจเสียใจเศร้าใจน้อยใจยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราลงมาดูจิตตรงเนี้ยดูเลยดูว่าเนี่ยความทุกข์มาจากไหนยอมรับกรรม และเราจะไม่ทุกข์กับมันใช้หนี้กรรมแล้ว แล้วกูจะไม่ทุกข์กับมึงมึงก็ตายกูก็ตายบอกซ้ำเข้าไปอีก ที่อยู่เห็นความตายอย่างเนี้ยมันก็อยู่แค่อาศัยมันก็ไม่อยากได้อะไรอย่างนี้ เห็นความจริงไปอย่างเนี้ย ธรรมชาติก็คือความจริงเนี่ยโลกนี้มันเป็นความจริงของธรรมะก็คือความจริง
ค่ะ
ที่เห็นความจริง
ค่ะ ถูกต้องเลยค่ะทีนี้ถ้าประมวล
คุณแม่อธิบายดีกว่าหนูอธิบายไม่ละเอียดเพราะหนูยัง
<laughs> ประมวลได้ไหมทีนี้ประมวลอีกหน่อยว่า เพราะว่าอย่างน้อยคนที่เขา ไต่เต้าขึ้นมาเนี่ยเขาไม่ยังไม่ได้เจนยังไม่ได้ศึกษาเป็นระดับระดับเป็นขั้นขั้นขั้นอ่ะเขา จะฟังไม่ค่อยได้เนี่ยค่ะแต่มันถูกเลยค่ะ ถ้าพวกที่ ยังไม่เดินมาตรงเนี้ยเขาจะฟังลำบาก ทั้งที่มันใช่นะจ๊ะแม่ก็เลยว่า มีความหมายอีกไหมอย่างเงี้ยมีข้อสรุปอีกไหมอย่างเงี้ยจ้ะ ความหมายของแม่นะจ๊ะมีความหมายมีข้อสรุปอีกไหมนะจ๊ะ เนี่ยถ้างั้นก็หนูเป็น ว่าให้แม่สรุป เอามันก็เรื่องคำถามหลวงพ่อนี่แหละจ้ะ จ้ะ เนี่ยทีนี้ หนูบอกรู้ทันความคิดนะคะแล้วทีนี้เราก็ตอบไปแล้วว่า ถ้าท่านย้อนกลับมาว่า เช่นอะไรอย่างนี้เราบอกเช่น มีเหตุเกิด แล้วก็เอาความที่เรารู้มา ปฏิบัติมาแล้วเนี่ยรู้ความจริงเนี่ยว่าเหตุที่เกิดเนี่ยเราเอาสติปัญญาที่เรารู้เรื่องเหตุนั้นแล้วเอาไปคลี่คลายเหตุนั้นเอาไปแก้ไขเหตุนั้นเหตุดับลงธรรมก็ดับลงนะ จ้ะ เพราะนั้นนั่นแหละที่เรียกว่ารู้ทันความคิดปะนี่ ค่ะ เหตุที่เกิดเราเอาสติปัญญาเอาธรรมไปตีเหตุ เพราะแล้วพอเหตุ มันเข้าใจกันแล้วมันแจ้งแล้วทุกอย่างสลายลงแล้วจบลงแล้วธรรมก็จบลง นี่เรียกว่ารู้ธรรมความคิด ถ้าพูดสรุปสั้นๆนะจ๊ะว่า ถ้าท่านย้อนกลับถ้าถูกย้อนถามนั่นนะฮะ คำว่ารู้ทันความคิด เช่นอะไรอย่างเงี้ยเช่นว่ามีเหตุเกิดแล้วเอาความรู้น่ะไปตีเหตุนั้น นะก็เลยว่าเหตุนั้นมันเกิดจากความคิดทั้งนั้นแหละเราตีจนเขาเข้าใจตีจนเราเข้าใจ เหตุนั้นก็อยู่ไม่ได้ เพราะว่ามันจนต่อความรู้ความสติปัญญาความรู้ของเรา แบบนี้ไงเอาละเอียดละเอียดเฉยๆหรอกจ้ะ นะแล้วทีนี้แล้วเหตุนั้นมัน ทำไมเราถึงตีได้ทุกกรณีได้ป่ะนี่ก็เพราะเรารู้เรื่องความคิดทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นเรื่องความคิด ที่เกิดจากธรรมชาติจิตลงมาจากธรรมชาติความคิดความปรุงสังขารตัวคิดตัวปรุงสังขารตัว ปรุงอดีตอนาคตที่ มันสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้มันเป็นเดือดร้อนกันอยู่เนี่ยก็เพราะว่าความคิดที่มันมีใจเป็นธรรมชาติมีใจอวิชชามีใจเป็นกิเลสในเมื่อมันคิด เราก็เลยรู้ทันเพราะเราเข้าใจความหมายมันแล้วว่ามันคิดไปตามธรรมชาติของมัน แล้วมันก็มีความรู้อย่างนั้นของมันมันก็อยู่กับอย่างนั้นของมันนี้เราก็เลยไปตีเหตุทุกเหตุให้จบลงด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาเหตุทุกอย่าง เราจะตีลงด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาทุกกรณีในโลกใบนี้ในโลกสมมุติไม่มีอะไรไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นที่ไม่มาจากอนิจจังทุกขังอนัตตาเนี่ยม้วนลงตรงนี้จ้ะถ้าหลวงพ่อท่านถามค่ะ ถ้ากับวันท่านถามขึ้นมาม้วนลงตรงนี้นะถ้าเองว่าเองรู้ทันความคิดมันแปลมันเช่นอะไรมั่งก็เหตุไหนเกิดก็เอาความสติปัญญาที่เรารู้ว่าเหตุที่เกิดนั้นมันเกิดเป็นเพราะว่าเกี่ยวกับมันมีที่ไปที่มาที่ไปที่มามันคืออะไรคือความคิดความปรุงทำไมความคิดความปรุงมันถึงปรุงก็มันเป็นธรรมชาติมันปรุงแต่เรื่องเป็นที่จะเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามันปรุงแต่เรื่องสมมติมันปรุงแต่เรื่องที่จะเป็นเหตุเพศภัยมันปรุงแต่เรื่องของธรรมชาติมันปรุงแต่เรื่องที่จะก่อเหตุก่อภัยก่อโทษมันปรุงแต่เรื่องในโลกใบนี้มันไม่เคยปรุงธรรมเพราะนั้นมันไม่ปรุงธรรมมันก็มนุษย์ก็เลยเดือดร้อน ในเมื่อมึงไม่ปรุงธรรมมนุษย์ก็เลยเดือดร้อนแม่ลูกจ้ะเพราะนั้นทีนี้เราก็เลยว่าทีเนี้ยเราเนี่ยปฏิบัติแล้วเราเลยรู้ทันความคิดเราเลยตอบท่านว่าเรารู้ทันความคิดเนี่ยเพราะนั้นมึงคิดอะไรกูรู้หมดแล้วมันมาจากอนิจจังทุกขังอนัตตานั้นความคิดมึงอ่ะมึงคิดอะไรแล้วแต่มันมาจากอนิจจังทุกขังอนัตตา อนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งนั้นแหละที่มึงคิดอะไรอ่ะมึงคิดในสามแดนโลกธาตุเนี่ยไม่มีอะไรไม่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาหรอกเพราะว่ามึงยังไม่เอาธรรมเข้ามาคิดมึงยังเอามึงไม่ได้เอาปัญญาเข้ามาไว้มาสอนความคิดมึงก่อนเวลานี้ความคิดมึงปรุงไปทางไหนทางไหนสติปัญญาตีได้หมดแล้วพอมึงตีได้หมดแล้วเราก็เลยตอบพ่อแม่ครูอาจารย์ว่า ตอนนี้มึงปฏิบัติไปถึงไหนแล้วล่ะมึงว่าไปถึงไหนแล้วล่ะก็เลยบอกว่ารู้ทันความคิด แม่กลัวท่านถามกลับมาจ้ะที่ตอบมาทั้งหมดรายละเอียดดีอยู่จ้ะเป็นภาคที่เข้าใจเป็นปัจจตังอยู่จ้ะแต่ที่นี่เราจะช่วยเหลือคนอื่นได้เนี่ยเราต้องแบบนี้เหมือนกันจ้ะ ว่ารู้ทำคำว่ารู้ทำความคิดเนี่ยว่าเหตุที่เกิดทั้งหลายทั้งปวง ที่เกี่ยวกับ ญาติพี่น้องวงศาคณาญาติก็แล้วแต่หรือเพื่อนร่วมหมู่คณะก็แล้วแต่เราเห็นเหตุนั้นเราก็จะเอาความ ไอ้ว่าไอ้ความรู้ทันความคิดเนี่ยไปตีเรารู้ว่าที่ทุกอย่างไม่มีอะไรที่เกิดขึ้นแล้วตั้งอยู่แล้วจะไม่ดับไปเนี่ยเราก็เลยไม่มีทุกข์เพราะเรารู้ทำความคิดความทุกข์ก็ไม่เข้ามาหาเรา ความทุกข์ แม้แต่เท่าเม็ดหินเม็ดทรายก็ไม่เกิดกับเราคำว่ารู้ทันความคิด ความทุกข์เท่าเม็ดหินเม็ดทรายก็จะไม่เกิดขึ้นกับเรา เพราะว่าเรารู้ทันความคิด ความคิดมันคิดทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นธรรมชาติหมดมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามาหมดแต่มันจะคิด เหตุนั้นนะแล้วแต่จะ หนัก เบามันมีอย่างหนักอย่างกลางอย่างละเอียดเหตุนี่เหตุแม้แต่เหตุยังมีอย่างหนักอย่างกลางอย่างละเอียดนี่เราก็เลยมึงจะหนักจะกลางจะละเอียดกูก็ตีได้กูก็เข้าใจกูไม่เอานี่ เพราะว่ากูไม่ยุ่งเหตุทั้งหลายทั้งปวงที่ในความคิดแล้วก็ปัญหาทั้งหมดเหตุที่เกิดทั้งหมด ไม่ว่าจะอยู่ลูกเราก็มีอันเป็นไปสามีเรามีอันเป็นไป หลานเหลินลูกญาติพี่น้องเรามีอันเป็นไประลุงระนาดไปหมดเลยยุ่งเหยิงกันไปหมดระส่ำระสายกันไปหมดเรียกว่าแทบจะ แตกสลายขาดแทบจะไม่เป็นผู้เป็นคนแทบจะไม่มีที่อยู่ที่กินแทบจะ อะไรเป็นบ้าเป็นหลังเนี่ย แต่เราที่พูดว่าเรารู้ทันความคิดเนี่ย ไม่ได้ตกไม่ได้สะเทือนเลยเพราะเรารู้ทันความคิด เพราะนั้นเราว่ามันมาจากอะไรมันมาจากความ เหตุทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดกับ ลูกหลานกับชาวโลกมันก็มาจากผลของตนของตนทั้งนั้นน่ะ มันมาจากผลของตนของตนทั้งนั้นมันหนูพูดเมื่อกี้เขาทำของเขามาเขาก็ต้องได้รับถูกแล้วค่ะเพราะนั้นเราก็เลยได้แนะนำญาติธรรมแนะนำ วงศาคณาญาติแนะนำชาวเพื่อนร่วมโลกชาวที่มีสายทางสายธรรมให้เขารู้ว่าที่เราคำว่ารู้ทันความคิดเนี่ยรู้ความคิดธรรมชาติ ทำลายให้ได้ มันจะคิดขนาดไหนอยากกลางหยาบละเอียดก็ไม่เอาตีลงสู่ว่าอนัตตาอนิจจังทุกขังอนัตตาหมดเลยไม่ยินดีกับมันทั้ง อย่างหนาอย่างกลางละเอียดอย่างหยาบนี่เรื่องเราก็เลยไม่มีทุกข์พอรู้ทันความคิดคือจะไม่มีทุกข์นั่นเองค่ะสรุปแล้วนะรู้ทันความคิดเราจะไม่มีความทุกข์ เพราะความคิดทั้งหลายทั้งปวงมันจะเกิดเหตุแห่งทุกข์ ค่ะถ้ารู้ทันมันก็จะเกิดไม่ได้เนี่ยแล้วทีนี้ถ้าอย่างดีหรือเปล่านี่อย่างดีก็รู้ทันอีกเหมือนกัน มันก็เราก็ไม่เสวยแหละว่ามันรู้ทันได้ไงรู้ทันว่าอ๋อก็ผลทำดีดีก็ต้องตอบรับ ดีกับพวกพี่น้องเพื่อนฝูงกับคนในโลกเรื่องดีอ้าวก็ดีเพราะว่าแกผลดีเพราะทุกคนมีผลดีกับผลเสีย มาเกิด ทุกคนมาเกิดจะมีสองอย่างมาเกิดเพราะฉะนั้นรู้ทันความคิดคำคำเดียวนี้มันมีสองอย่างเป็นคู่กันเพราะฉะนั้นเรารู้ทันทั้งสองอย่าง จ้ะรู้ทันทั้งสองอย่างก็คือ มาจากตัวเองหมดเลยเพราะฉะนั้นเราจะไป เอาไปยึดหรือไปจมแล้วเอาไป หมกมุ่นแล้วเอาไปให้เศร้าหมองได้อย่างไรเพราะเรารู้แล้วว่ามันเป็นกฎธรรมชาติอย่างหนึ่งที่มันพาคิด สิ่งดำจ้ะแล้วอย่างที่สิ่งขาวเนี่ยมันก็ได้มาจาก ความศรัทธาแล้วก็สะสมไว้เพราะพบพระศาสนาเนี่ยแล้วก็เพราะว่าทุกคนมาเกิดมันมีฝ่ายบุญท่านเรียกฝ่ายบุญย่อๆเนี่ยมันทุกคนก็เลยมีทั้งสุขทั้งทุกข์ ไม่มีใครไม่มีสุขและไม่มีใครไม่มีทุกข์แต่สุขมากสุขน้อยทุกข์มากทุกข์น้อยมันขึ้นอยู่กับเรา ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา อันนี้ ถ้า สมมติจะพูดอะไรนะก็ว่าจะ รวบแต่มันก็ไม่รวบ <laughs> สรุปแล้วคำเดียวนั่นแหละค่ะคือโจทย์ที่หลวงพ่อถามแล้วที่หนูตอบนะจ๊ะ แต่หนูก็ละเอียดแล้วค่ะใช่ดีค่ะแต่เพียงแต่ว่าแม่อยากให้มันแล้ว ไม่ให้เอาหมดปัญญาเราแม่ <laughs> ปัญญาเราหมดยังแม่ <laughs> ให้โลกเขาได้เข้าใจได้นะคะ เพราะว่ารู้ทันความคิดทุกคนจะ ขอทุกคนถ้าทุกคนรู้ทันความคิดด้วยกันหมดนะคนทั้งโลกเนี่ยต่างคนต่างรู้ทันความคิดนะ ก็จะเป็นแบบเดียวกัน เป็นคนเป็นแบบที่ไม่มีทุกข์เลยถ้าคนไม่มีทุกข์คืออะไรบ้านี้คนไม่มีทุกข์ก็ไว้ ไปที่อยู่กับพระพุทธเจ้าไปอยู่กับพระแม่อาจารย์ไปจากแดนนี้เลยไม่ได้อยู่แดนสมมุติเลยไม่ได้อยู่ค่ะถ้ารู้ทันความคิดมนุษย์ทั้งโลกรู้ทันความคิดก็แล้วกันทุกกรณีอย่างนี้จ้ะ ไม่ได้อยู่เด็ดขาดค่ะ นี่แหละค่ะเราต้องว่าอยากให้ทุกคน คำว่ารู้ทันความคิดนะคะเพราะว่ามันเกิดจากความคิดทั้งนั้น ทุกอย่างมาจากความคิด ความคิดเกิดจากจิตจากใจอย่างนี้แหละค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เข้าใจเราก็ตามใจมัน ตามใจมันทำตามมันแล้วมันเป็นเรื่องสมมติทั้งนั้นเลยเพราะมันเรียกหาแต่เรื่องสมมติมันเรียกหาแต่ของที่ในสามแดนโลกธาตุมันเรียกหาแต่สิ่งรูปกลิ่นเสียงรสนะมันเรียกหาแต่พอความพอใจมันเรียกหาแต่สิ่งที่โลกเขามีกันนะมันไม่ได้เรียกหาธรรมอ่ะ มันไม่รู้เหตุผลน่ะทีนี้พอเราภาวนาแล้วเอ้าเรียกหาไปก็ไม่ใช่ของที่จะพึ่งพาอาศัยได้ตลอดเป็นอมตะนิวาไม่ว่าแต่เรื่องดีมันก็ถ้าไปยึดมันก็มาจากผลบุญเท่านั้นเองนะไม่ว่าจะเรื่องร้ายก็มาจากผลการทำบาปแล้วทำไงสองอย่างนี้ก็ไม่ทำทั้งสองอย่างนะ ดีทำแต่อย่าไปยึด ดีเพื่อให้รู้แจ้งดีเพื่อให้ปล่อยวางเนี่ยแล้วก็ ชั่วงดไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ ดีอะไรมั่งอ่ะ ถ้าดีสมมติอีกก็มีอีกดีสมมติก็คือไม่เป็นดีธรรมชาติดีไม่ได้ปล่อยวางแต่ถ้าดีปล่อยวางคือ รู้ความจริงของพระสัจธรรมรู้ความจริงของอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ววางอุปทานได้ถึงจะเรียกว่าดีปัญญาแล้วก็ดีสติดีปัญญาดีตัวนี้ถึงจะวิมุตติบัดนี้ นึกถึงว่าขนาดดียังสมมุติเลยค่ะแต่ต้องดีแบบได้มาจากสติปัญญาได้จากภาคปฏิบัติ ดีภาคปฏิบัติดีอันนี้เรียกว่าธรรมะดีอันนี้เป็นเรียกว่าพระสัทธรรมคำสอนดีอันนี้แปลว่าธรรมดีอันนี้แปลว่านิโรธดีอันนี้แปลว่าพระสัทธรรมคำสอนที่เกิดขึ้นในโลก แต่ละครั้งที่มีพระพุทธเจ้ามาเกิดดีตรงนี้มนุษย์ควรจะศึกษาเอาไปเป็นสมบัติจ้ะ แต่ดีส่วนมากก็ดีทำความดีก็อย่างหนึ่งก็เกิดขึ้นต่อไป จ้ะทำความดีให้กับโลกโลกทำประโยชน์ให้กับโลกโลกเนี่ยก็เป็นน้ำจิตน้ำใจเป็นบุญเป็นอะไรแทนบุญเป็นละกตัญญูรู้คุณระลึกถึงคุณเนี่ยทำดีแต่ทำดีบริสุทธิ์ทำดีหลุดพ้นคือทำจิตทำใจ ปล่อยวางทุกอย่างที่เป็นสมมุติ ที่พระพุทธเจ้าทรงแนะสอนมนุษย์โลกไว้ ไม่ให้ยึดดีสมมุติแต่ให้ท่านให้ปฏิบัติดี ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ต่อจิตต่อใจ สิ่งไหนที่มันเป็นสมมุติ ทำลายให้ได้เอาออกให้เกลี้ยง แต่รวมทั้งหมดมันก็มาเกิดทุกข์นิดนึงก็ค่อยแก้นั่นแหละจ้ะ เนี่ยเกิดทุกข์นิดนึงก็ต้องแก้ อันนี้นี่ถึงจะหลุดเป็นดีวิมุตติได้ป่ะนี่ดีวิมุตติก็ต้องมาถึงตรงนี้อีกละเอียดละเอียดละเอียดมาก จ้ะมันมหาละเอียด แค่ว่าดีก็เอ๊ะดีก็ไม่เอา ทุกข์ก็ไม่เอามันยังไงวะมันดีของที่จะอยู่ในโลกใบนี้แล้วก็ดีออกจากโลกใบนี้ค่ะดีออกจากโลกใบนี้เมื่อกี้ก็บอกแล้วค่ะ ประพฤติกายวาจาใจระหว่างอุปทานแล้วไม่มีความยึดมั่นแล้วไม่มีการว่า อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงที่มันเป็นธรรมชาตินี้ ต้องพลิกมันหมดเลย ค่ะไม่เสวยค่ะ ไม่เสวยอารมณ์ธรรมชาติอารมณ์ธรรมชาติมีอะไรมั่งก็รู้กันไม่ต้องพูดหรอก <laughs> คือมันธรรมชาติมีอยู่แล้วไม่พอใจไม่พอใจไม่พอใจโลภโกรธหลงมันมีอยู่แล้วทิฏฐิมานะตัวตนนะมันมีของธรรมชาติ นี่พวกนี้อารมณ์พวกนี้ไม่มีมันก็มาเข้าสู่ดีวิมุตติจ้ะ เอาพลิกให้หมดเลยจะเข้าสู่ดีวิมุตติทั้งนั้นเลยค่ะ พลิกให้ได้แล้วคนเรามันทำไม่ค่อยได้หรอกยิ่งตัวทิฏฐิมัน ตัวอัตตาตัวตนเนี่ยยิ่งแรงมากค่ะ จ้ะดูแล้วมันแรงทุกตัวมันน่ากลัวมากค่ะ เอาไปว่าแค่นี้ แม่ว่าจะพูดสั้นๆ <laughs> มันพูดไม่ได้ <laughs> เพราะธรรมะมันละเอียด แต่หนูก็พูดมาก็ใช่ถูกแล้วนะแม่โมทนาบุญแล้วมีอะไรอีกไหมล่ะบัดนี้
กราบสาธุค่ะอาจารย์แม่